ไก่พม่านะครับจะอ่านทางเชิง จะอ่านทางตีไก่เชิงนะฮะ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีไก่พม่าตัวหนึ่งตีเชิงได้เราต้องดูว่าเขาตีเชิงได้ในแบบไหนในแบบล่อ ล่อสั้นสลับยาวเพื่อตี นะล่อสั้นสลับยาวเพื่อตีเราก็คงเราก็ควรเอาไปตีกับไก่ที่เป็นไก่เชิงที่มันขนหัวไก่เชิงที่มันขนหัวครบๆเชิงที่มีหัวโล้นเลยไอ้เชิงไม่หัวโล้นนี่เป็นไก่เชิงหัวบน นะฮะเราล่อเขาหัวบนมาเลยครับเขาจะมาอย่างเงี้ยเราล่อเราตบกลับหลังได้เราตบกลับได้เราล่อเราตบกลับได้เราล่อไปแล้วหันกลับมาพวกไก่ถ้าไก่หัวบนไก่เชิงเนี่ยเขาเข้ามาเขาจะทำเชิงก่อนเขาถึงจะตีพอเข้ามากำลังจะทำเชิงเราก็ถอดหลุดตีไปแล้วเข้ามากำลังจะทำเชิงถอดหลุดไปตีไปแล้วนะครับ นะครับผมระวังอย่าไปตีกับก๋อยแค่นั้นเองนะฮะถ้าตีกับก๋อยเข้ามาเขาตีเลยเข้ามาเขาตีเลยเข้ามาเขาตีเลยก๋อยจะปากเร็วกว่าเชิงอีกนะครับไม่ทำเชิงก๋อยจะไม่ทำเชิงนะครับผมแล้วก็อ๋อเราเป็นสมมติว่าเราเป็น อ่า ม้าล่อนะครับม้าล่อเราก็ควรเอาไปตีกับไก่เชิงที่ขนหัวครบ นะฮะสังเกตดูนะบางตัวถอนขนมาก็มีนะไก่เชิงหัวโล้นมาก็มีนะครับผมนะเราอาจจะพลาดในตรงนั้นได้นะครับพลาดในจุดนั้นได้เพราะว่าเขาถอนเขาถอนมานะครับถอนหัวไก่เชิงโล้นมาเลยก็มีนะครับแล้วก็อ่านว่าเชิงตัวนี้ต้องลงแน่เลยนะฮะถ้าพม่าเราตัวนี้คงจะตีได้แต่ไหนได้ก็ไม่ลงอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ นะครับถ้าเป็นม้าล่อเราเอาไปตีกับไก่เชิงนะฮะให้เชิงกอดหลุดให้เชิงไล่ทำเชิงก่อน เอาอย่าให้มันคือถ้าไก่เชิงไม่ไม่เร็วมากหรอกนะครับเขาจะทำเชิงก่อนเขาจะไล่ก่อนทำเชิงก่อนเข้ามาก็ยังไม่ดูดกระเพาะหรอกนะครับผมเข้ามาเราก็บิดออกไปก่อนบิดออกเข้าปีกแล้วก็หมุนออกแล้วก็ตีนะฮะไก่พม่านะนะครับผมก็จะตีกับไก่แบบนั้นนะครับอ่านทางตีอย่างนั้นอย่าไปตีกับไก่เชิงหัวโล้น นะฮะถ้าตีกับไก่เชิงหัวโล้นเนี่ย เราต้องเป็นพม่าบิดคอเก่งนะฮะ เราต้องเป็นพม่าที่ตี ที่ล็อกคอได้สองคอเราไปตีกับไก่เชิงหัวโล้นได้นะครับผม นะครับพม่าจะมีสองแบบนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพูดใน อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่า ถ้าเราเป็นพม่าแบบ การคอเก่งเราจะไปตีกับไก่เชิงแบบไหนนะครับตอนนี้เราเป็นพม่าล่อเราเอาไปตีกับไก่เชิงจ๋าเลย เชิงจ๋าหรือเชิงอะไรก็ได้ที่เรามองแล้วว่าเขาน่าจะเป็นเชิงหัวบนสองคอ นะ อย่างนั้นแหละครับ นะเราเป็นพม่าล่อเราไปตีไก่อย่างนั้นนะครับเราจะตีง่ายกว่านะครับผม เข้ามาหลุดกอดหลุดเข้ามากอดหลุดเข้ามากอดวิ่งหนีเข้ามากอดวิ่งหนีนะฮะ ดีสนุกเลยนะฮะ นะครับผมตามนี้นะครับสำหรับไก่ที่ อ่านทางเชิงนะครับผมสำหรับพม่าล่อนะครับมาล่อมากขยับตีนะครับที่กับไก่เชิงหัวบนไก่เชิงหัวบนที่ขนหัวครบ นะฮะขนหัวไม่หลุดเลยขนหัวหลุดนิดๆหน่อยๆเองนะครับนี่เขาไม่เคยให้หัวใคร นะครับผม นะ เขาอาจจะยังไม่เคยตีกับพม่าด้วยซ้ำไปถ้าไก่เชิงแบบนี้เนี่ยนะครับ นี่คือการอ่านทางทางอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับเราเองที่เราจะสังเกตดูว่า นะ เป็นยังไง ไก่ยังไงจริงๆแล้วทุกวันนี้โอ้สายเลือดครบมากนะครับ นะครับดูให้ดีนะครับสีเสือนี่ดูให้ดีนะฮะ มากันสารพัดเลยตอนนี้นะครับจนได้ถามเชิงกันสมัยก่อนไม่มีการถามเชิงนะทุกวันนี้ทำสีแปลกๆเยอะเกินนะฮะจนได้ถามกันว่าตัวนี้เชิงไหนตัวนี้เชิงไหนนะครับผมก็เลยขาดสีสันไปแต่ก่อนไม่ถามเชิงนี้โอ้สนุกมากเลยนะครับผมใช้ประสบการณ์ในการอ่านทางกันนะครับผมไม่ถามเชิงกันนะอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้สวัสดีครับ